สวัสดีครับ สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป่องไปสุภูสุขคนครับพี่น้องครับกับบรรยากาศแรงๆครับที่สมประทานบ้านนายแกอีกแล้วครับ ผม
โอ้
นี่ครับ
โห
บรรยากาศ
ใส่นะใส่นะ
ตามคำเรียกร้องครับ ขอแก้ตัวใหม่ครับวันนี้ครับหมู่ว่านนี่
เฮ้ยเฮียแล้ว
บ่พาน
เดี๋ยวเจ้ามันปีนลงเออให้มันพับลงอ่ะ
นะครับวันนี้เขาก็ มาใส่กุ้งครับวันนี้
เออมันเป็นหยัง
หาแนวใหม่เมื่อวานว่าจะเอาปลาดุก
ขาดได้ดิมันขาดได้ดิมันอยู่
แต่ว่ามื้อนี้
เออ
เงียบไหม
จะมาใส่เอากุ้งครับ เอากุ้งไป
เฮ้ยเราเขาจะ
เอา
ก้อยกุ้งเต้น
เราตั้งมาเลยนี่
เขาจะสั่งมามัน
มันก็กัดยุงเขาหั่นน่ะนี่
นะครับเนาะ
นี่
เถียงกันนะครับพี่น้องครับ
เบิ่งนี่
นี่ใช่ไหมเอากุ้งครับยามยังมาแรงเลย
ขาน้อยเหยียบ
ใส่
เงียบไหมเงียบไหม
ฮะคาแล้วบ่
ขาด
ขาดแล้วมันใส่อยู่หนูกัดอ่ะ
เอ้ย
นี่
โอ้นายสาดเด้เอามาไหมนะเอาเอามาไหม
เอาไว้
เรียบร้อยครับมาท่านได้ใส่เยอะขาดอะลบทุนนะบ้านนี้
ไปเงียบ
หลังเงินก็ยังบ่ขาด
กด
ตัวเลย
กดข้างล่าง
เอาดู
อ่าครับบรรยากาศนะครับนอนแรงๆครับนี่ครับ มาใส่กุ้งครับ
ขาดอีกซะละ
ตำเย็น
หลังจากที่อู้ปลา
ไอ้อันนั้นใส่
ปลาสวบครับปลาสวบนะมาลุ้นกันครับมาแรงครับว่า
ขาดบัวขาดที่กันนะตัวนี้
สิได้บ่นะครับว่า
อี
กุ้งเต้นฮะ
เนี่ยบ่ดี
ขายเราอยู่นี่
ขาดอีกละ
เฮ้ย
ใส่
หัวไปยังเราทำไมนะ
เอาไปยังลงตัวยัง
เงียบไม่แล้วนี่
มีบุรี
อืมเงียบบุรีครับ
เงียบไม่
ทำราคามันละเจ็ดสิบบาท
จักที่มันเรียนมาถึกเอ้า
นะลองบังครับพี่น้องครับ
อันนี้ใส่อยู่บ่ใส่อยู่เนาะ
มันจิมานบ่ ไป
ใส่หลวด
จมลงไปเลย
นั่นละเออลองนั่นละครับนั่นละมองขามึงนั่นละเออ
นะฮะ
ได้ละ
ผูกบ่สุผูกไว้เนี่ยหาปลาใหญ่เขาไปเนี่ยหันนี่ลงไปเลยครับคันบ่
อ้างไปนั่นปะ
คันบ่ได้กินนี่ซุ้มทิมเลย
ใส่อยู่วะ
เอาเอาไว้ท่านเอาไว้
เงียบเข้ามัน
ผูกไว้ใช่ไหมพอพานแต่นั้นพอพาน
ง่ายพอ
เราใช้หัวอาหารปลาดุกนะครับ ตามคำบอกเล่าเก้าสิบมาครับพี่น้องครับนอกเมืองครับ เอาทำเลละเฮ้านี่เอาทำเลเฮ้า นะครับพ่อเอามวยนะเอาหุ่นปลาเล่นดูดูลายดูลายด้วยนี่ครับเรียบร้อย อืมนะเพชรเบี้ยนละจุ่มไปเลย นี่ปึ๊บถูไว้จะหน่อยหนึงครับ แรงมายามหนวดครับก้อยกุ้งเต้นสู้กินหน่อยแล้วนี่
บ่ได้
ซ้อมแล้วบ่
ได้แล้วดิ
ก็ขาดคือเก่า
นะ
หือ
ได้อยังบ่
บ่ได้สองหัวหันซื้อๆอันนี้เห็นอยู่พวก
นี่มันจากบากอยู่นี่นี่มันขาดนี่แม่นี่ <laughs> ซ่อมซ่องได้ยังนี่
สมบนว่า
โอ้
เข้าใจว่ามันขาดผมว่าหามาจาก
เอ อ
สื่อมาว่าท่านแต่ใส่พี่น้องเอ้ยขาดซ้ำเกี่ยวิธีหาวิธีแกะผูกใส่กับชีพกันก็ได้
โอ้ยมันผูกบ่ได้เด้อกับ
เอาลงรถ
เริ่มเริ่มจูดฟางไว้คันเอาฟางหอยมันแมนอยู่
เอานั่นห้อยก็ได้นั่น
บ่บ่ บ่เอาเอานี่ขึ้นเทิง
เอาตัวนี้ลงหลุมซะ
หืม
เอาลงลุมละถือแล้ว
อืมถือแล้ว
เออลงดุม
บัดยามยามก็จับอยู่ขึ้นทั้งนั้น
กะกระจับขึ้นจังซี่
บ่แม่นจับ
เพี้ยนขึ้นเท่าเนาะ
ปีนขึ้น
ไปว่างเบิ่ง
ปีนว่างปีนว่างปีนจังไดปีนว่างยามยามปีนแนวไหน
เอาพี่ขึ้นนี่สิ
เออ ไปไปลงไปลงไปลง
เงี้ยงไม่ลง
นี่
เอาลงใส่
แข่งก็ยังตักนี่
บ่บ่แข็ง
เอาไปเบิ้งเสนจำไปเด้อย่างๆนี่เขายังตอบกูเดียวเด้อได้แล้วมูบ่
บ่ได้ก็บ่เห็น
เอาเบิ้ง
ไอ้ยะเจอปลาลูกคอกปาดนี่มึงเอ้ย
บ่ได้ดอกที่ไปใส่อีแนวนั่นโอ้ใส่หยังอยู่ฟังหุ่นตื่นๆโอ้
มันเจ้าเอียน อ่าสูตรไปสูตรไปสูตรมัน
อย่าไปคิดอย่าไปคิด
สูตรไปสูตรมันมาว่ากัน แต่ว่ากูดักผมก็ใช้อยู่หมองนึงนี่ห้องไปของดักบ่นี่ห้องของตักเนาะอันท่วนจะหุ่นอันนี้ของย่างตอกมาแรกมายางกันหมดแล้วมาแรกนี่
เสียเรากันโดนหน้า
เสียเราก็หลดมา
ว่าอยากเอาคืนเท่ามาซื้อได้ขั้นเอาคืนนี่คือคมคู่สิว่าอีกเลย
เอามาแรกหนึ่งครับไปเสียเรา
แล้วขั้นเอาคืนให้เบิ่งเยอะนี่เสียงแล้วนี่เยอะนี่
แท่งแล้ววะว้าเขาไว้เถอะ
แล้ว
แจ้งยังไงกูก็จะจุ่มน่ะ
เอาขึ้นเดี๋ยวนี้น้ำเบิดแล้ว
เอาไปสิ
เอาโลดนี่หลังนี่น้ำหลังนั่นน้ำ
ป้า
ไว้สองหลัง
ป้าป้านับบอลนับตะกุ้ง
นับ
นับเบิร์ดบ่
นับเบิด
เท่ให้แล้วกันนี่หรอ
เรียนสั่ง
ตั้งสิ่งเร็ว
สั่งน้ำหนักใส่กันเลย
สั่งชิงเลย
เรียน
ฮะอันนี้ห้องเมือง
ไอ้แผลยางมึงเอาอยู่บ่
เฮ้ยยังแบบ
ไปเพียเนี่ยน้ำกดนุดนี่นะหัวเทศหน้าอากาศนี่เอา
เออ
เอาอยู่บ่
เอาวะ
อืม
เอาอยู่อ่ะ
อู้ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ ไปอีกรอบก่อนยันกูพลาดยันพลาดยันพลาดแห้ง
พี่หรอกสิไปใส่อิหยังอีหิมฟัง
ใช่เอางูเถือะเว้ย
ส่วนใส่ก็คือเนี่ยนี่สิมาพี่โล่งหมองวางปลาบัวน่ะเนาะ
ของเป็นเปลี่ยนเนาะ
เนี่ย
เอาสูตรเพิ่นมาว่ากัน สูตรไปสูตรมันหาลุ้นกันครับตอนเย็นครับใครจะได้อย่างมืออืม
แจ้งกล่องก่อน
ไปมาเนี่ยยามของพญาตอกก่อน
เห็นแนวผู้ดีเสีย
เอาคืนไปกู้เลยไอ้สัตว์มันจะอันกันคือไว้ของไฟของมัน
นี่บ่
คือหรอก
โอ้คือเลย
บ่คือบ่คือ
เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนนี่
ค่อยตอกวะนี่
อืม
แมน
อู้
ส่องให้เพิ่นส่องให้เพิ่น
อู้พี่พี่เฮ็ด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 
ส่องให้เพิ่นส่องให้เพิ่นนะเอาละครับหลุนแล้วเถอะครับตอนนี้ของพญาตอก
โอ้เห็นแตะปลาซิวอยู่นั่น
เตรียมเตรียม
นับนับเบิดแก่เสื้อสักวันที่
โอ้มันก็ออกเบิดแนวพี่
บอก
มันใหม่ขึ้น
แม่นบ่
โอ้
หลายจ้ะฮะไฟเนี่ยนี่มันแม่งใหม่มันมัก
เอา ไฟบ้านเนาะ
เออ
เอาครับ
เอาขึ้นมาขึ้นมา
เต็มเสมอว่าเต็มแถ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 ม
เต้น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 เจ็ดเอาพี่เอาพี่
โอ้ย
เอาพี่เอาพี่นี่คนที่คนที่เสีย
โอ้ยยัง
กุ้งมีอยู่กุ้งใหญ่
ใช่
เอ้ยนี่ยัง
ยังไปที่ผลงับไว้งับไว้เอาละครับยังตกอันนี้ตัวนึงเลย
เออ
พี่ตัวนึง
สองสามตัวสี่ตัวห้าตัว
เอ้ ย
ทำไมงับไว้ยังไม่ว่ากัน
อืมต้องไปบัดนี้
เออสั่นสั่น
สันเอายังสันเอายัง
เดี๋ยวไป
บ่ คำไปทั้งเทิงมือน
เดี๋ยวก็ผมอีกครั้งหนึง
ผมขัน
ให้เยอะเจ้าก็ผู้ผู้ผม
สั้นน่ะผมก็ต้องตากแดดไปเลย
ไปไปไปคุณ
ให้มันแห้งซะก่อนค่อยจังเก็บ
แจ้งกันตามนี่ดิ
ไปเอาลังนั่นขึ้นมาเบิ่งปลา
เสียเสียยังตัวกูเบิ่งสภาพเลย ผมว่าให้ง่ายให้ง่าย
โอ้แต่พี่โหนงมันยังหมองมันเด็ก
หมุนวัด
โอ้อันนี้ที่ย่างมันไปหมองกันเตือน
มันฮ้อนนี่ละ
จื้อหมองใส่ได้บ่
เถิดเถิด
หลงระบาดนี่ย่างไม่อีก
ยังไปอีก โอ้ย ลงมามันใส่เจ้าของ
โอ้ยบ่แย่งไฟให้กันเนาะ
เห็นอยู่บ่ล่ะ
กูว่าแล้วคนที่เสียนี่กูว่านี่
แอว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 
ได้บ่
เชื่อป่ะ
สูงคือบ่
เชื่อ
พลาดแล้ว
เชื่อแล้วคนที่เชื่อเย็นนะยังแพ้อยู่อ่ะ
เสียกันถึงยอมเสียตัว
อาตากป่านี่เดี๋ยวมันมียักษ์ตัวได้เท่าไหร่เยอะสองตัว
นับตัวด้วยกันอยู่อะ
นับแทนกันเลย มาแล้วเดี๋ยวเราจะพยายามของเลี้ยงจัก
โอ้ยสี่เรียนเขาไอ้ต้องกูมาจาก
ฟังเลย
ขาดแล้วเสียงว่ามีกุ้งเท่านี่
แต่พวกหาตัวอยู่หรอกพี่
ปลาก็นับ
มันขาดได้แล้วมันเปลี่ยนเผาขึ้นอยู่บ่
นะ
โอ้โอ้โอ้
นับเบิดทุกอย่าง
นับเบิด
อืม
แต่เบิด
เขาถือว่าบ่เปรียบไผครับ ขาดกระซังมัน
เฮ้ย
ใช่ตัวกู
มี
นี่
บ่มี
พ่อตัว
ดิปลาตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นับไว้หนึ่งตัว
ตัวเดียว
โอ
ปาด้ปาดโอ้โอ้ย
ตายตายตาย
ไปตัดตัด
วันนี้ไม่กินก้อยกู
หนีเปล่านี่ห้องยังไปห้องมันนี่
หอยชื่ออะไรวะ
อยู่หุ่นอยู่หุ่น
พี่เบี้ยวเจ้า
เอามาเบิ่งเบิ่งอู้เอียงนี่งูเอียงนี่
อุ้ย
งูไรนี่
โมเมนโมเมน
ลูกมัน นี่ลูกมัน
งูอันนั้น
ผมไม่งงเลย
งูเงี้ยงกูเข้าเอื้อน
โอ้ยโอ้พริก
ผู้เพื่อ
งูเถือ
ฮะ
งูเถืองูตะเตือย
บ่
โอ้
มันแตกแตกกันน้องงัวเสือเลย
ตามมา
ใส่หัวไว้เลย
ไปลงไป
ต่อไปของไผของตาก
ไม่มีแม่มันตัวละ
นี่แม่หรอกนี่แม่ญาติ
อยู่ใส่อยู่ใส่
กูใส่ไปใส่วะ
ตากอยู่ใส่
นี่นั่นแหละให้มันเห็น
มันดีแนวเห็นอยู่นะ
สี่ห้องมึงไม่มีแม่มันหมด
นี่เนาะ
ญาติยังเยอะ
โง่ได้เฮ้ยยังวะ
โอ้
โอ้ย
ยเป็นจังซี่
เอา ถ้ากูลงไปให้เออ
กูเอาไว้หน่อย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
บ่ เออ
เออดีเกอร์ดีเกอร์ดีเกอร์
อนา
มึง
อนาคอนดาเลย
มึงต้อง
เห็นหมอในโทรทัศน์เนี่ย
มึงต้องเสียเครื่องหนึ่ง
อนาคอนดาเกี่ยวขาปับเลย
คือว่าคือว่า
อืม
อ่าฮะลุ้นกัน
คนละสองหลังบ่
นั่นละสองหลังบ่ได้กินหรอก
คอยว่าเจ้านี่คือหมู
มึงก็ว่าต่างกันหรอก
บ่มี
ขึ้นมา
อุ้ยเต้นอยู่เต้นอยู่
โอ้บักลายเอง
โอ้เฮ้ยเฮ็ด
เอ้ย
เฮ็ด ดูเตียนดูเตียนอยู่เตียนอยู่
เด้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 
เต็มอยู่
หนึ่งดังหนึ่งดังอยู่
เอ้ยรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วฮะนี่
ใส่ใส่ใส่แจ้งมั้งโอ้กุ้งก็
โอ้รอดแล้วรอดแล้วอันเดียวนี่
กุ้งกำลังกุ้งกำลังเขาเลย
โอ้ยหามึงเลย
กูกำลังเขาห้องยามไว้ผู้ประจักษ์
หรือมันใส่ไว้บ่
ใส่ไว้จักใส่ไว้
ได้ไหวบ่
ใส่ไว้ใส่ไว้ใส่ไว้
จังไดก็
เอือสอง
ตัวตัวตัวนี้นับหลายหลายกว่า
ลายยังก็ยังสองสองหลังอยู่
อืม
ใส่ไว้ใส่ไว้เฮ้ยเขา
เอื้อนเช้าเดี๋ยวมายามกันเลย
เดี๋ยวจะต้องเบื้องหน้ามึงล่ะ
ก็ได้กล้วยกินข้าวเช้า
จักแล้วบัดนี้เนี่ยมันสิกระจักดอกมันไฟชนะ
อืม
เนาะ
เอาของไปเลยอยู่อะบ่ได้บอกเรียนเด้อ
ฮะ
เออเอาเบิ่งมึง
ลองยังโทษมาเนี่ยไป
ยังโทนบัดนี้
จับขึ้นเบิ้งก็ซื้อกันอะไรก็หูเราก็ไล่ว่าไรอะ
เออ
หลาย
เออคันหลายก็ยังเอาขึ้นถ้าบ่หลายมึงมึงเอาลงไว้หมึงเก่า
ไปยุก ว่าสิยุกโซ่เตเว่นพุ่น
เอ้ยคุยไร
เออ
ไม่อยากปาก
เจ้า ไม่อยากเว้า
ได้
โหดดีๆ
เออ
ได้โอ้หลายอยู่หลายอยู่
โอ้ยดีเว้ย
มีหอนหู
หลายอยู่ ใส่งูอยู่ใส่
เอียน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 
เอียงงู
เอียน
เอียน
เยียนเยียนเนี่ยหัน
เอียน
เอียนนี่หัน ลูกบ้า
เรียนนึง
โอ้ย
เอาไปจักเสงูงูงู
งูงูงู
ใส่งู
จับออกมาจับออกมา
ออกไปเครื่องไปเครื่องไปเครื่องก่อน
เฮ้ยปลาปลา
ตาย
มันตายแล้วมันตายแล้ว
ปลาปลา
เฮ้ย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 
เฮ้ยเอาทีมเอาทีม
อย่าเลย
เอามาจับงูเสือเลยวะ
เด็กกล้วยนี่เด็กกล้วยนี่
ปล่อยเลยนี่
เดี๋ยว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 
เออกูหัวแล้วมึงได้หลาย
เดี๋ยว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 
เอาไว้อีก
นี่มึงปุ๊บเลย
เออ
โอ้อีเว้ยแม่แม่งความเราเว้ย
เอาไปเอาไปเอาไป
เอาไว้คือเขา
มือกันมือกัน
ไม่อยาก
จ่าโทษนะแล้วตัวนี้
เออ มึงชนะแล้วล่ะบักเวียนมึง
เดี๋ยวยังใจยังยังนึงอยู่ยังหลังยังอยู่
กูยอมแพ้แล้วเว้ย
เบิดเอาวะนี่อยู่หม่องนี้เดี๋ยวต้องพุ่นวะ
เดี๋ยว
นี่ก็เสียงเนี่ย
ตายบ่ตายผมบ่สนเลย
โอ้มาทานได้เลยนะคือเลยนะมึงหันนี่
เอื้อเจ้าได้ก่อนนะ
นี่ก็อะไรคือกัน
เอ้ยโอ้คนมันคุยอยู่เว้ย
อู้ลอยลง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 พี่
ยกขึ้นเบิ่ง
ลุงลุงอยู่
ยกขึ้นซื่อๆเด้อ
โอ้มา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 พี่เอาพี่เอาพี่เอาพี่กันเอาพี่กันเอาพี่กัน
อู้ล้างนี่แห้งง่ายเว้ย
กันเนาะ
ได้เลยนะครับ
ไม่อยากปาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไว้คือเก่าเอาไว้คือเก่าบัดนี้
โอ
ปลาซิวเว้ย้
โอ้ถ้ากินมันคนละอย่างกัน
เทียบ
เต็นนังเลงนังเลงเลย
เออ
เออ
อ่ะ
เออ กูก็
จ่าโทษรอบนี้ก็จะชนะหมูเว้ย
เอา
เออ
เดี๋ยวแต่ว่านั่งอีกหลังนั่งอยู่ไปดังเขาจะยอมห้องหน้าไฟเลยหน้าไฟเลยหน้าไฟเลย
แล้ว
ล้างล้างล้างหลังคือวอลงไปล้างหงปลาตอกลงไหวอยู่วะ
จังหวะเอาทีมลงไปคนเนี่ยทีมลงไปขอบขอบมันละสู่เขาสู่เขามันเขามันแรง
มีบ่
อืมที่เด็ดปะเนี่ยนี่
ได้อยู่ครับ
ที่เด็ดเลยนี่ให้เขายังตอกอยู่
โอ้ยพี่มันยับออกมากลางพี่พี่ไฟแม่งก็ฟัง
เฮ้ย
สูตรไฟสูตรมัน
เป็นได้หลายดีเนาะเป็นบ่อยเนาะ
โอ้ยตัวนั้นน่ะพี่
เดี๋ยวเบิ่งข่อยเองขาวเบิ่งหนวด
เฮึบเฮึบเฮึบเขี่ยก็ยังตอกอีกวะเขี่ยก็ยังตอกอีก
โอ้ยยังวะเปลี่ยนหมองวะ
พี่บอกว่าพี่
นะ
พี่ว่าพี่
มีไปกลางมึง
เออ นั่นละ
เออวางไปเลย
อืม
ไม่ต้องผูกก็ได้นะมันไม่ได้หรอก
คนต้องว่ามือเรียงคุณนะไม่ตัดต้องยอมกัน
แต่ผูกไม่ได้จน
หอนหอนเนี่ยนี่วันเนี้ยแน่นอน
ซื้อแล้วโอ้ชนะเว้ยสมความลำลือคนว่าอยู่แล้วตอนนี้ก็ได้คนว่า
ใส่คนคนละเกียรติ
ยังตอกมาเนี้ย
นั่นฝีมือ
เพียสรุปแล้ว
แพ้อยู่แล้วครับ
แต่เวิร์ดยังตักที่สองเสียเรายอมรับสภาพ
ยอมรับว่า
ยอมรับ
หากินประมาณนี้ดีเนาะอ่ะทำนี่ละพี่น้อง
ผมหากินหมูหวานครับ
เออเอาพัดดีพี่น้องเนี่ย
มันสิมาแต่ทางเราแล้วครับ
เออพัดดีพี่น้องเนี่ยที่ล่ะลาก่อน
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อืม